ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำเอาสร้อยคอเป็น1สลึงนะคะ มาแนะนำให้ผู้ชมได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่าสร้อยคอ1สลึงช่วงนี้ที่ร้านเราเนี่ยมีลวดลายอะไรสวยถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อย่างที่เห็นตรงหน้าท่านผู้ชมเลยค่ะ ก็จะเป็นสร้อยคอ1สลึงทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่ามีลวดลายอะไรกันบ้างนะคะ แบบที่1ค่ะเป็นลวดลายเบนซ์นะคะ แล้วก็มีแต่งข้างด้วยประคำแบบฉลุค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวประคำนะคะ ก็จะมีตัดลวดลายด้วยนะคะ ประมาณนี้ แบบที่2ค่ะ ก็ยังคงอยู่กับลายเบนซ์นะคะ แต่ว่าสำหรับเส้นนี้เนี่ยตรงตัวแต่งข้างค่ะ ก็จะเป็นลักษณะงานประคำแบบเงาๆนะคะ สร้อยคอเส้นนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 17 เซนติเมตรค่ะ 17 นิ้วค่ะ ขออภัยค่ะ แบบที่3ค่ะ เราเรียกว่าลายโซ่ทับลายนะคะ สำหรับเส้นนี้ความยาว 17 นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ลายที่4ค่ะ สร้อยคอ1สลึงลวดลายนี้นะคะ ก็จะเป็นงานประมาณแบบ2กษัตริย์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลายแบบคล้ายๆไม้ขีดขั้นเม็ดประคำนะคะ ความยาว 17 นิ้วแบบที่5ค่ะ ลายนี้นะคะก็จะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายยินตันค่ะ เม็ดก็จะเป็นลักษณะคือกลมๆนะคะ 6 ด้าน เงาๆแล้วก็ทำสีแบบ2กษัตริย์ด้วยนะคะ เส้นนี้1สลึงความยาว 17 นิ้วค่ะ แบบที่6ค่ะ สร้อยคอ1สลึงความยาว 17 นิ้วค่ะ ลายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ลวดลายเบนซ์ค่ะ เป็นเบนซ์แบบล้วนๆเลยนะคะ แบบที่7และแบบที่8ค่ะ ลักษณะก็คือจะเป็นลายที่เป็นปล้องเหมือนกันทั้ง2แบบนะคะ โดยแบบที่7นะคะ ก็จะเป็นแบบเงาๆเกลี้ยงๆนะคะ แล้วก็ตัดลายบนตัวปล้องค่ะ ก็ซูมให้ดูนิดนึงนี่ค่ะ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ แบบที่8ค่ะ จะเป็นแบบ ทับลายในตัวนะคะ ลักษณะลวดลายจะดูไซๆนิดหน่อยนะคะ คล้ายๆกันค่ะ สร้อยคอ1สลึงแบบที่9นะคะ ลายนี้จะค่อนข้างแฟชั่นขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ตัวสายเป็นลายโซ่ซีดีค่ะ แล้วก็มีแต่งข้างด้วยงานลายหัวใจลงยานะคะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ น่ารักดีนะคะ ความยาวยังอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ สร้อยคอ1สลึงแบบที่10ค่ะ ความยาว 17 นิ้วนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นลาย บิดแบนนะคะ แล้วก็สลับด้วยตุ่มตุ้มนะคะ ตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ แบบต่อไปนะคะ เป็นขนาด1สลึงความยาว 18 นิ้วนะคะ ตัวสายสร้อยค่ะ เป็นลายที่เราเรียกว่าลายโซ่นะคะ แล้วก็แต่งตัวปล้องด้านข้าง2ปล้องนะคะ ด้านจะไม่ตลอดทั้งเส้นค่ะ ก็จะแต่งแค่เฉพาะบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบที่ 12 ค่ะ จะเป็นลายโซ่ขั้นปล้องนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันกับเมื่อสักครู่นะคะสำหรับเส้นนี้คือจะเป็นปล้องแบบรอบคอนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมตลอดทั้งเส้น นิดหนึ่ง นี่ค่ะ ถ้าเกิดเรามองมุมมองตลอดทั้งเส้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตุ้มเนี่ยจะถูกแต่ง 1 2 3 แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 ปล้องนะคะ เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 1 สลึงค่ะ ลวดลายต่อไปนะคะ เราเรียกว่าลายทาโร่ค่ะสำหรับเส้นนี้ก็จะมีความยาวที่ 18 นิ้วนะคะ น้ำหนักทองก็อยู่ที่ 1 สลึงค่ะ นี่นะคะ ลายก็จะเป็นแบบลักษณะห่วงกลมๆนะคะ แล้วก็มีทับลวดลายในตัวเลย นี่นะ แบบที่ 14 นะคะ ลายเกลียวโป่งนะคะ หรือลายเกลียวฝรั่งเศสค่ะ สำหรับเส้นนี้จะค่อนข้างโป่งแล้วก็ใหญ่ตามชื่อลวดลายเลยนะคะ ลักษณะการคล้องห่วงก็จะแบบคล้องให้เขา ดูเป็นแบบเกลียวนะคะ มีการทับลายสร้อยในตัวค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะจะมีความยาวอยู่ที่ 19 นิ้วค่ะ แบบที่ 15 น้ำหนักทอง 1 สลึงนะคะสำหรับเส้นนี้เป็นลายบิดแบนค่ะ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ลายบิดแบนลักษณะลวดลายก็จะเป็น แบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นบิดแบนเล็กๆนะคะ เส้นนี้จะดูไม่ใหญ่มากค่ะ สร้อยคอ 1 สลึงแบบที่ 16 ค่ะ เส้นนี้จะเป็นลายซีตรองนะคะ แล้วก็แต่งข้างด้วยลายตุ้มค่ะ ทั้งหมด3ระดับนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 19 นิ้วค่ะ น้ำหนักทองย้ำเลยค่ะว่า 1 สลึงนะคะ เส้นนี้ค่ะ น่าจะมีท่านผู้ชมสงสัยเล็กน้อยว่าโปร่งหรือไม่นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าโปร่งนิดหน่อยนะคะ สร้อยคอ 1 สลึงแบบที่ 17 ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะก็จะเป็นโซ่ไข่ แล้วก็ตรงตัวบริเวณโซ่ไข่นะคะ เขาจะเป็นแบบไม่ทับลายไม่ตัดลายใดๆนะคะ ก็จะเป็นโซ่แบบเกลี้ยงๆเลย นี่ค่ะ ลักษณะโซ่ก็จะเป็นโซ่เกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ สำหรับเส้นนี้นะคะก็จะมีความยาวอยู่ที่ 19 นิ้วค่ะ ลายสวยมากเลยนะคะ แบบที่ 19 นะคะ ความยาว 19 นิ้วค่ะ 19 19 นะคะสำหรับเส้นนี้ก็จะเป็นลายเบนซ์แล้วก็แต่งข้างด้วย บอลฉลุแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ อีกหนึ่งลวดลายที่น่ารักน่ารักค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 1 สลึงค่ะ ลายที่ 20 ค่ะ ความยาว 19 นิ้วนะคะสำหรับ เส้นนี้ค่ะก็จะมีความยาว จะชื่อว่าลายคอตกิจนะคะ นี่ค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 1 สลึงความยาว 19 นิ้วค่ะ แบบที่ 21 ค่ะ ก็จะเป็นลายทาโร่ล้อแม็กนะคะ น้ำหนักทอง 1 สลึงค่ะสำหรับเส้นนี้ค่ะ ความยาวก็จะมาถึงความยาวที่ 20 นิ้วแล้วนะคะ แบบที่ 22 ค่ะสำหรับเส้นนี้เราจะเรียกสายตัวนี้ว่าลายซีตรองนะคะแล้วก็แต่งตะกร้อข้างนะคะเส้นนี้มีความยาว 20 นิ้วค่ะ แบบที่ 23 ค่ะสร้อยคอลายผ่าหวาย 1 สลึงความยาว 20 นิ้วค่ะ ลายที่ 24 นะคะความยาว 20 นิ้วค่ะสำหรับเส้นนี้จะเรียกว่าลายโซ่ซีดีทับลายนะคะ แบบที่ 25 ค่ะเป็นลายคู่แฝดกับลายเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าสำหรับเส้นนี้นะคะจะเป็นลายแบบเงาเงาเกลี้ยงๆไม่ตัดลายไม่ทับลายใดๆนะคะเส้นนี้ก็จะ ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ สร้อยคอทอง 1 สลึงนะคะเส้นที่ 26 ค่ะสำหรับลายนี้เราเรียกว่าลายโซ่ทับลายนะคะ แล้วก็เส้นนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสร้อยคอ 1 สลึงลายนี้เป็นลายที่ 27 ค่ะสำหรับลายนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าลายโซ่คอตกิดโป่งนะคะความยาวของเส้นนี้ที่ได้รับชมนะคะก็จะอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าต่างๆก็สามารถแอดไลน์แอดเฟซเข้ามาได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามชมลวดลายสวยๆนะคะเดี๋ยวยังไงทางร้านก็จะมีรีวิวลวดลายทองอัปเดตกันให้ชมเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ